เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้สวยกริ๊บเลย Honda Civic Dimension ครับสีสันเงาฉ่ำทั้งคัน แม็กสวยๆยางดอกหนาพร้อมใช้ได้ยาวหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนัก เครื่องเกียร์ดีครับใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนภายนอกสวยเงาฉ่ำทั้งคัน ห้องเครื่องสะอาดคันหน้าเดิมบาง ตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้คเดิมๆครับรอยพับรอยอาร์คจากโรงงานอยู่ครบไม่มีชนหนัก แม็กยังสวยครับยางดอกหนาๆมีชุดเครื่องเสียงนะครับใช้ได้ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบปกติช่วงล่างแน่น กับราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นเองมีประกันชั้น 3 ด้วยนะครับขับขี่แบบสบายใจได้เลยครับมีประกันชั้น 3 ภาษีปี 68 เล่มเอกสารครบ เบาะสะอาดนะครับเบาะไม่ขาด สนใจสามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยนะครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ราคาเปิดมาที่ 69,000 บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ